แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กสตรอเบอรี่กันค่ะ พอดีได้สตรอเบอรี่สดมาก็เลยมาลองทำสูตรนี้ดูเนาะเป็นสูตรที่ไม่ยากเลย ใครยังไม่กดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมสตรอเบอรี่ก่อนค่ะ ให้เรานำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ผึ่งเขาให้แห้งนะคะ หรือว่าซับน้ำออกนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดก้นเอาใบออก แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ แนะนำว่าให้เป็นชิ้นเล็ก ปริมาณที่ใช้นะคะ หนึ่งถ้วยตวงกับอีกครึ่งถ้วยตวง เราแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยเราจะเอาไว้ผสมในเนื้อเค้ก แล้วก็อีกครึ่งถ้วยตวงเนี่ยเอาไว้ตกแต่งหน้าเค้กนั่นเองค่ะ สตรอเบอรี่หั่นเล็กจะดีอย่างนะคะ ในส่วนที่เอาไปผสมในเนื้อเค้ก เพราะว่ามันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่เวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะได้ความเปรี้ยวเยอะกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้หั่นเป็นชิ้นเล็กจะดีกว่านะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ เราใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างรอไว้เลยค่ะ สำหรับส่วนที่จะนำไปตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ให้เราหั่นได้ตามชอบเลยนะ ไม่จำเป็นต้องหั่นเล็กก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สองแบบนะคะ สองส่วนแบ่งไว้ จากนั้นเราก็จะไปเตรียมในส่วนของข้าวโอ๊ตใช้ของมาร์เกเรตนะคะ แบบไหนก็ได้นำไปปั่นให้ละเอียด เนี่ยค่ะ ก็จะมีนะคะ สามอย่างนี้ก็จะมีข้าวโอ๊ตบด หนึ่งถ้วยตวง แป้งเค้ก หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็น้ำตาลทรายแดง อีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ พอดีมีความผิดพลาดนิดหน่อยในขั้นตอนการถ่ายทำเนาะ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา ผงฟู สองช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาค่ะ ตอนถ่ายลืมกดอีกแล้วนะคะ ก็เลยได้เป็นแบบนี้มาแทนเนาะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราคนส่วนผสมในส่วนที่เป็นของแห้งเนี่ยนะคะ ให้เข้ากันก่อน แล้วก็พอคนเข้ากันแล้วก็ให้เราพักไว้ก่อนนะคะ สำหรับพิมพ์วันนี้เราใช้พิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็นพิมพ์เค้กหรือว่าเป็นพิมพ์แบบถ้วยฟอยล์อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ก็แนะนำว่าให้ทาน้ำมันนิดนึง แม้ว่าเราจะรองกระดาษไขเนาะ การทาน้ำมันแล้วก็เอากระดาษไขมาวางนี่คือส่วนตัวแล้วอ่ะเพื่อยึดกระดาษไขให้มันติดกับพิมพ์นั่นเอง เพราะว่าตอนทำเราก็เปิดพัดลมนะคะ แล้วก็ตอนเทส่วนผสมใส่ลงไปมันก็จะได้ไม่ขยับเขยื้อนเนาะ เนี่ยค่ะกระดาษไขวางลงไปเลย แล้วก็ทาน้ำมันบนกระดาษไขอีกเล็กน้อย กระดาษไขนะคะมันมีหลายยี่ห้อ บางยี่ห้อมันก็ติดนะคะ บางยี่ห้อไม่ทาน้ำมันก็ไม่ติดแหละ อันนี้แล้วแต่คุณภาพนะคะ เพื่อนๆก็ลองใช้หลายๆยี่ห้อดูเนาะ เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างกันเนาะ แล้วก็ให้เรานำกล้วยสุกนะคะ สองลูก ใส่ลงไปในโถปั่น เหมือนเดิมค่ะ เหมือนหลายๆสูตรเลย กล้วยถ้าหาที่สุกงอมได้มากๆเนี่ยจะดีนะคะ มันจะทำให้ขนมของเราอร่อยขึ้น จากนั้นเราจะตอกไข่ไก่ลงไปสองฟอง ก็เป็นไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะนำไปปั่นให้ละเอียด ก็จะได้เนื้อแบบนี้ จากนั้นก็เทส่วนที่เราปั่นเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในชามไว้ก่อน จากนั้นให้เราใส่กลิ่นวานิลาลงไป ก็ประมาณสักสองช้อนชานะคะ จะได้กลิ่นที่หอมกำลังดีเลย ถ้าหนึ่งช้อนชานี่มันจะน้อยไปเนาะ กลิ่นมันจะบางเบามากเนาะ แล้วก็เราจะใส่โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตนี่เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้ยี่ห้อหรือว่ารสได้ตามชอบเลยเนาะ วันนี้เราใช้ของบัลแกเรียนะคะ ก็จะเป็นสูตรไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ปริมาณก็หนึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือว่าหนึ่งถ้วยโยเกิร์ตนั่นเอง ก็ตวงออกมาแล้วมันก็เท่ากับประมาณสักหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ให้เราตีให้เข้ากันก่อนนะคะพอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวง แล้วก็คนต่อให้เข้ากันดีค่ะจากนั้นก็นำส่วนผสมของเหลวที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ เทลงไปในชามของแป้งเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อนเนาะ จากนั้นนำส่วนสตรอเบอรี่ที่เราหั่นไว้นะคะ หนึ่งถ้วยตวง ใส่ในชามแบบนี้ แล้วก็ให้เราตักแป้งเค้กนะคะ โรยลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สาเหตุที่เราต้องเอาแป้งเนี่ยมาคลุกกับสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปผสมกับในส่วนของแป้งนะคะ เวลาเราเอาไปอบมันจะได้ไม่จมเนาะ จากนั้นก็นำไปเทใส่ในส่วนของชามแป้งเลยค่ะ แล้วก็ให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ ก่อนเอาเข้าเตาอบให้เราตกแต่งนะคะ ด้านหน้าของเค้กเนี่ยด้วยสตรอเบอรี่สดนะคะ ถ้าใครไม่มีสตรอเบอรี่สดก็ใช้เป็นสตรอเบอรี่แบบแช่แข็งได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีความต่างกันนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่แช่แข็งเนี่ยมันจะมีน้ำเยอะนะคะ เวลาเราเอาไปอบเนี่ยมันก็จะมีน้ำออกมา แล้วก็มันจะทำให้เนื้อเค้กอ่ะเป็นแดงๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าใครไม่มีก็ลองทำดูก็ได้เนาะจากนั้นนำเข้าเตาอบนะคะ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เปิดไฟบนล่าง เราอบไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ น่าจะแน่นนิดนึงเนาะ เพราะว่าสตรอเบอรี่มีเหลือเยอะเลย ได้ที่วัดอุณหภูมิมาใหม่นะคะ ซื้อมาจากโรบินสันราคา สองร้อย กว่าบาท ก็ทำให้รู้ว่าเตาอบเราเนี่ยมันอุณหภูมิแบบต่ำกว่านะคะ ต่ำกว่าอุณหภูมิที่วัดได้เนาะ ถ้าใครใช้เตาอบแนะนำว่าควรจะมีนะคะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเองเนาะ พอเราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาพักให้เย็นนะคะ บนตะแกรง ลืมบอกนะคะ ให้เพื่อนๆเช็คสุกด้วยนะคะ ว่าขนมเรามันได้เนื้อที่แบบโอเคหรือยังเนาะก็ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ถ้าไม่มีเนื้อขนมติดไม้ขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นนะคะก็ให้เรานำมาตัดเป็นชิ้นตามชอบเลย สูตรนี้รสชาติกำลังดีเลยนะคะ เราได้ความหวานจากกล้วยแล้วก็น้ำตาลผสมกัน มันก็จะไปลดความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ แล้วก็เนื้อเค้กมันก็จะออกไปทางฉ่ำๆด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำดูเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ